ดูเพื่อนสิโอ้ยร้องไห้ดู ไม่สวยกันพอดีร้องไห้กันใหญ่เลย <laughs>
ขอโทษด้วยนะทุกอย่างเลยขอโทษ
โอ้ยเขาทำกับฮอนเยอะจะตาย เขาก็ขอโทษที่เขาด่านะเขาไม่ตั้งใจจริงๆพี่ต่อที่นี่ใช่ไหม จ้าจ้าเขาจะไม่ลืมฮอนนะ บาย ดูตาแดงตาแดงอ้าย โอ้ยเพื่อนร้องไห้ไม่สวยกันเลยอ่ะ ร้องไห้สิไม่สวยเลย เอาฝนบอกน้ำตาไม่แตกเหรอ ฝนน้ำตาไม่แตกเหรอดูบีบีร้องไห้ใหญ่เลย
เขาไปแล้วนะ
บายบาย ขอโทษนะบีบีที่เขาด่า เป็นไรเป็นไรจ้ะ
เขาไม่โกรธแกจริงๆ
จ้าแต่เขาไม่โกรธขอโทษจริงๆบายบาย วันนั้นมันยังเป็นอัปเปอร์ มันแตกไปเมื่อกี้มันหมดแล้วอ่ะ
นักเรียนค่ะตอนนี้
โอ้ยดูเพื่อนร้องไห้กันใหญ่เลยดู
จดหมายถึงท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะรับนักเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมคะ 9 โมง
เฮ้ย ในบ่อน้ำตาก๊อฟก็แตก
ขอตอนนี้นักเรียนแยกย้ายกันเก็บสัมภาระและเราจะเดินทางไปที่โรงเรียนค่ะลูก
โอเค เอไม่ลืมหรอก
เวลาที่จะพูดคุยกับคุณครูของเราอยู่นะคะ
ต้องอยู่ไกลๆ
แม้บรรยากาศนี้ครูเข้าใจว่านักเรียนเนี่ยยังอยากจะคุยกันพูดคุยกันแต่ตอนนี้
โอ้
บุคคลที่รักนักเรียน
โอ้โอ้ดูแต่ละคนสิ
รอนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะคะลูก คุณพ่อคุณแม่รออยู่ไปแล้ว
ไหน
เราลืมอีกหนึ่งคนลูก
ไม
อ้าวแยก่ย้ายกันได้แล้วค่ะกลับโรงเรียน
ไม่มาร้องไห้สิ
ใช่ไหมบอกน้ำตามายังไม่แตกเลยนะ
ลูก อ้าว เดี๋ยวคนที่รักหนูที่โรงเรียนจะรอคอยหนูอีกแล้วทำไมลูกไม่มาสักทีไปแล้วลูก
ไอ้กู
มา อ้าวเก็บของค่ะ
โอ้โหลมพลังลมพลัง โอ้ยปาล์มเป็นไร
เร็วเก็บของ
ดูหมดสวยกันเลยอ่ะโอ้โห
ให้หมดนะคะ
โอ้
เรายังมีโอกาสได้เจอกันอยู่
ถ่ายภาพความทรงจำ
ในมอบประกาศนียบัตรยังเจอกันอยู่เลย
ไม่เป็นไรนะ
เราจะใช้ห้องนี้นะคะที่ทำพิธีมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนในวันศุกร์ที่
โอ้
4 มีนาเรายังเจอกันอีกนะคะลูก
ดูหมดสวยกันพอดีร้องไห้กันใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเรายังเจอกันอีกลูก
ต่อที่นี่กันอยู่ใช่ไหม
ไปโรงเรียนลูก
ดีแล้วที่ได้เจอกันอยู่
วันที่ 4 เราเจอตรงนี้นะคะ
เนี่ยสองคนเนี่ย
มาเร็วๆแล้วพาผู้ปกครองลงทะเบียนที่หน้างานนะคะ วันนั้นเราจะลงทะเบียนที่หน้าห้องนี้นะคะ
วิดีโอ
แล้วก็เราจะเข้างานร่วมพิธีในวันนั้นด้วยความตั้งใจไม่คุยเหมือนวันนี้นะลูกวันนั้นต้องนิ่งมากกว่าวันนี้นะคะ
บ๊ายบาย จ้า ลูกโป่งเยลลี่
อ้าวใครพร้อมก็ออกไปที่โรงเรียนเลยค่ะ ที่โรงเรียนเลย
ไอเดียบอมตาไม่แตกเหรอซูมสิ
บ้านกับห้องอยู่อ่ะเปิ้ลบอกคือกลับห้องอ่ะกลับห้องไหมเนาะ กลับห้องทำไมอ่ะ ก็กลับห้องไปหาครูอ่ะ
อ๋อได้ไงก็ได้แล้วแต่
ก็เห็นแจมบอกอ่ะ อ่านัว
น้ำตาแตกไหม
ไม่อ่ะ
ซูมอย่างซึ้ง
เฮ้ยไม่มีเชือกแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ ไม่มีเชือกหมดแล้วเหรอ
ไอ้บ่น้ำตาแตกเหรอเด้อ อุ้ยบรรยากาศซึ้งมากเลยวันเนี้ย รองเท้าเขาอยู่ไหนอ่ะ
นู่น
เออเขาลืมเฮ้ยเราคือซึม เราคิดถึงเขาฟังจัง ฮะ
รับที่โรงเรียน
เอาเหรอ
ตอนนี้อยู่ดวง
ดูเพื่อนเราบ่อน้ำตาแตก
แต่ทุกคน
ดูปู